ครูว่า อนาคตไกลๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันเลยนะครับ เอาอนาคตใกล้ๆก่อนดีกว่า เริ่มจาก เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไหมไปก่อนนะคะ แม่มีชุดอยู่ในรถบ้างไหมอะคะเนี่ย ไหมจะขอเปลี่ยน เอา ขอโทษค่ะ ไหมไม่ทราบว่าคุณแม่มีแขกอยู่อะ
ไม่เป็นไรจ้ะไหม ไหมจ้านี่ครูพัฒครูสอนร้องเพลงคนใหม่จ้ะ
เจอกันแล้วล่ะค่ะแม่
ทีหลังสั่งกาแฟเนี่ยบอกให้เขาเอาใส่แก้วนะครับ ไม่ใช่ใส่เสื้อ
เดี๋ยวแม่หยิบกุญแจให้นะจ๊ะ
ค่ะ อย่างนี้ครูพัดก็ต้องมาช่วยงานประจำปีของโรงเรียนด้วยใช่ปะคะ
ครับ
อ๋อดีจังเลยค่ะไหมแบบตื่นเต้นมากค่ะครูพัด อีกแค่เดือนเดียวเองอะค่ะไหมว่าไหมยังร้องไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ
อีกตั้งเดือนหนึ่งครับ ครูว่า อนาคตไกลๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันเลยนะครับ เอาอนาคตใกล้ๆก่อนดีกว่า เริ่มจาก เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไหมไปก่อนนะคะ
ได้เวลาสอนแล้วนะคะ เชิญค่ะ
พิมพ์เมื่อกี้เธอไม่ลงไปดูเด็กๆ เป็นอะไรหรือเปล่าพิมพ์ คุณนุทำอะไรเธอเหรอ หรือยายคุณวิมาว่าอะไรเธออีก
ไม่เกี่ยวกับคุณนุหรอก
แล้วนี่รูปอะไรอ่ะ อุ๊ยน้องพัด ทำไมถ่ายกับเธอตอนสาวๆอ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยพิมพ์
ไม่ใช่รูปครูพัฒหรอก แต่เป็นรูปของเพชร
เพชร แฟนเก่าเธอที่เธอรักมากอะเหรอ ทำไมถึงเหมือนกันขนาดนี้
มันคงเป็นเวรกรรมของฉันใช่ไหมโอม ฉันถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
พิมพ์
ทำไมเขาต้องหน้าเหมือนเพชรด้วย แล้วเขามาทำไม เขามาทำไม
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้ฟัง เธอลืมหน้าฉัน คนนี้แล้วหรือยัง เรื่องราวของสองเรา อาจเป็น